คนเล่นหุ่น
วิดีโอนี้มีเนื้อหาที่เหมาะสม เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย รายการคนเล่นหุ่น จะเจาะล้วงลึกถึงหุ่นทั่วไป ทั้งหุ่นตุ๊กตุน หุ่นตุ๊กตา หุ่นบูชาเคารพ หุ่นองค์เทพเทวดาทุกองค์ชั้น ฝากติดตามรับชมใน episode หน้าด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
คนเล่นหุ่น